ฮนา ดูเสร็จ สวัสดีครับแป้ครับ วันนี้นะครับมีคลิปพิเศษ <laughs> สั่งตรงจากประเทศอเมริกาเนี่ยกันมาเลย <laughs> พอดีนะครับเพื่อนผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่อเมริกา และเป็นแบบสาวก MCU เนี่ยเหมือนกันไง <laughs> ผมก็เลยสั่งเลย เฮ้ย บัสโซ จัดรีวิว หนังภาพยนตร์ Black Panther นะครับ Wakanda Forever เนี่ย จากที่นู่นเลยเนี่ย ถ่ายคลิปส่งมาให้หน่อย <laughs> เป็นการแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเออ ว่าเฮ้ย โรงหนงโรงหนังนะ บรรยากาศที่นู่นเนี่ย เป็นอะไรอย่างไรเนี่ยกันบ้างนะครับสำหรับคุณบัสโซ่เนี่ยก็เป็นเพื่อน กลุ่มแก๊งของเราเนี่ยแหละ ก็เป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทเลยกับทั้งคุณบัมและก็ทั้งคุณม่อของแบบแก๊งเราเนี่ยแหละ เออโอเคอ่ะลองไปฟังนะครับ แล้วก็ลองไปดูบรรยากาศจากประเทศอเมริกาจากคุณบาสโซ่กันเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีครับ ผมบัสโซนะฮะ เป็นตัวแทนจากช่องเป้บัมนะฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงหนัง เอ เอ็ม ซี สาขาไทสันคอนเนอร์นะครับ รัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม วันนี้ก็จะมาดูหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever อืม ดูเสร็จแล้วก็จะมารีวิวนะฮะ ยังไงเดี๋ยวตอนนี้ขอเข้าไปด้านในก่อนครับ แล้วพอเข้าไปด้านในจะถ่ายบรรยากาศหน้าโรงให้ดูแล้วกันฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างโรงหนังที่นี่ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับผม อ่า บรรยากาศก็เหมือนโรงหนังบ้านเราเนี่ยแหละฮะ อืม แต่บ้านเราบางที่ดูไฮโซนี่ด้วยซ้ำ อืม แล้วก็มีขายป๊อปคอร์นขายทั่วไปเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีตู้น้ำกดเป็น auto อืม พอเรากดกดตู้ที่นี่มันก็ <laughs> เป็นแนวๆนี้ฮะ กด อ่า เนี่ย แล้วมันจะมีให้เลือก เห็นไหม เลือกได้ อะไรได้ อืม แนวๆนี้ ใช่ไหม อะไรบาบา เนี่ยเห็นไหม มีเพียบเลย อย่างเงี้ย ก็กดได้ตามใจฉัน แต่ก็ต้องซื้อก่อนนะฮะ อืม แล้วก็ทั่วไปก็ไม่มีอะไรมาก ขายขนมขนม อืม เหมือนบ้านเรา อืม อืม แล้วก็ส่วนโรงผมดูน่าจะโรงไหนเนี่ย ต้องดูตั๋วก่อนลืมนะฮะ ยังไงก็ขอเดินเข้าโรงก่อนแล้วนะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น จริงๆวันนี้มาดูกับหลานด้วย แต่หลานวิ่งเล่นแถวนี้แหละ อืม น่าจะวิ่งไปห้องน้ำ เดี๋ยวขอตัวไปพาหลานเข้าไปก่อน โอ้โหแม่งโคตรหนุกเลยอ่ะเออ ผมดูแล้วชอบมากอ่ะเออแต่แบบ แอบน้ำตาคลอนิดนึงเดี๋ยวขอนั่งก่อนอืม โอ้ย แอบน้ำตาคลอเลยเพราะแบบ แอบคิดถึงทิชาร่าเออเพราะแบบเหมือนเรื่องนี้เขาปูให้คิดถึงเนี่ยเออ สุดยอดเลยเริ่มต้นมางานศพนี่ก็ยิ่งใหญ่มากเกี่ยวกับทิชาร่า และฉาก title ที่แบบ เป็นโลโก้ marvel อ่ะแล้วมีภาพแบบแชดวิกบอสแมนเยอะๆอ่ะ เขาทำได้ดีมากคือดูแล้วระลึกถึงเลยอ่ะ ระหว่างเรื่องก็แบบปูเกี่ยวกับทิชาร่าแล้วก็ท้ายเรื่องก็ยังแบบแอบหยอดเกี่ยวกับทิชาร่าอีก ดูแลแอบน้ำตาคลอนิดนึงเออ โดยรวมผมว่าสนุกดีนะผมชอบผมชอบ คือผมเป็นติ่ง marvel อยู่แล้วผมชอบเรื่องแบบเรื่องนี้โอเคเลยอะ เนมอร์นี่ก็แบบโคตรเก่งเลยบินโคตรไวเลยปุบปับปุบปับนึกว่าแบบเหาะเหินเดินอากาศได้เหยียบเมคาได้อะเออ ปีกกระติดเดียวแต่บินโคตรไวเลยสุดยอดอืมส่วนแก๊งทาโลแคนน่ะแก๊งตัวฟ้าแก๊งอวตารเนี่ยโอ้โหแม่งแบบโคตรเก่งเลย คือแบบชอบมากตอนแบบปะทะกับแบบแก๊งดอลล่ามิลาเช่อะ ขนาดเออโอโคเย่กับอานิก้าแบบใส่ชุด Midnight Angel แล้วนะยังสู้ไม่ได้อ่ะเออ สุดยอดสุดยอด ชอบชอบ ฉากแอคชั่นผมก็ชอบมากเลย ฉากที่แบบ ชูรี่กับเอ่อไอโอโคเย่ไปช่วยลิลีวิลเลียมอ่ะไอไอรอนฮาร์ดอ่ะเออ แบบฉากนั้นนึกถึงภาคหนึ่งเลยอ่ะคือแบบ flashback มาเลยภาคหนึ่งคือแบบ ขับรถซิ่งแล้วแบบแอคชั่นอ่ะแต่ ภาคนี้โอ้โหไอโอโคเย่แบบขับ muscle car จ้า สีแดงมาเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นยี่ห้อเพเมาคูด้าสี่สี่ศูนย์น่าจะปีเจ็ดสี่อ่ะเจ็ดสามเจ็ดสี่เพราะไฟท้ายกลม โคตรเฟี้ยวอ่ะฉากนี้เฟี้ยวมากอื้อหือและชูรี่ ซิ่งมอไซค์ก็เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอืม ฉากแอคชั่นแบบอีกฉากหนึ่งผมชอบนะที่อีเนมอร์มาบุก วากันดาโอ้โห วากันดาถล่มจ้าเละจ้า หนุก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 อื้อหือสุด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  แล้วก็ คือถ้าถ้าชอบที่สุดนะผมชอบการแสดงการแสดงของเอ่อควีนรามอนด้าด้วย คือแบบ แสดงโคตรดีอ่ะฉากที่แบบประชุม สหนานาชาติอ่ะโคตรเจ๋งเลยแบบแสดงแบบทรงพลังมาก คือผมดูแล้วขนลุกเลยอ่ะ เออ มีความเป็นผู้นำสูงมากอ่ะเออแบบ แล้วบอดี้การ์ดด้านข้างแบบโคตรเท่อ่ะเออผมดูแล้วเฮ้ยแม่งเจ๋งเว้ยเท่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  คือโดยรวมเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เขาแบบทำเกี่ยวกับพวกแบบแนว Girl Power อ่ะ คือแต่ละคนแบบคิงรามันด้าอย่างเงี้ย ชูรี่อย่างเงี้ย นาเคียอย่างเงี้ย โอโคเย่อย่างเงี้ย อานิก้าอย่างเงี้ย ผู้หญิงทั้งนั้น เก่งทั้งนั้น เออ ดีดีดี เออ ผมว่าถ้าใครชอบแนวเนี้ย คือแบบต้องชอบอ่ะ อืม แล้วถ้าติ่ง marvel ชอบอยู่แล้วแน่นอน สำหรับผมนะ คะแนนเนี่ย น่าจะให้ประมาณสัก แปด อืม เอาแบบความชอบล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับคุณภาพเหมือนเดิม ตามคอนเซปต์ช่องเป้บั๊ม อืม เฮ้ย ยังไงวันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละฮะ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปหาหลานแล้วแหละ เพราะให้หลานออกมาก่อน เพราะผมจะถ่ายคลิปรีวิว อ่า วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ อืม ขอเป็น background สวยๆนิดนึง นี่ โอเคฮะ เจอกันครับ
เด็ดเลย <laughs> คะแนนเนี่ยเออไปในทิศทางนะครับเดียวกันคะแนนเท่ากับคุณบัมเนี่ยกันไปเลยเออก็แบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ พาไปดูนะครับว่าเออการดูหนังที่อเมริกาเนี่ยมันก็คล้ายๆบ้านเรานี่แหละพอดีเนี่ยคุณบาโซ่เนี่ยเขาคุยกับผมหลังไมค์ว่าเขาไปแบบวันธรรมดากลางวันเหมือนกันเออก็เลยแบบดูไม่ค่อยมีคนดูคนอื่นเนี่ยสักเท่าไหร่ก็คล้ายๆกับบ้านเรานะเออเหมือนกับที่ผมคุณบัมไปดูนะครับพอมันเป็นวันธรรมดาวันปกติเนี่ยเออเออเออเวลาช่วงเวลามันเป็นช่วงกลางวันช่วงบ่ายเนี่ยแน่นอนว่าคนก็ต้องแบบว่า ส่วนใหญ่ก็ต้องแบบว่าติดธุระทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะเออโอเคก็เลยแบบบรรยากาศเนี่ยก็เลยแบบดูแบบเงียบเหงาหน่อยนะเออเก๋ไก๋เก๋กูดกันไปเลยต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนของแบบแก๊งเราคุณบัสโซ่นะครับคุณบาสบัสโซ่ฟลอร์นอก <laughs> บัสโซ่ฟลอร์แตกเออที่แบบอุตส่าห์สละเวลานะครับเวลาเที่ยว ถ่ายคลิป มาแบบว่าให้แฟนช่องเราเนี่ยได้รับชมรับดูกันด้วยแล้วโอ้โหแล้วข้อมูลของคุณบาสโซ่นี่ต้องบอกว่าแน่นปักเลยนะเออมีข้อมูลเกี่ยวกับรถนะครับโอ้โห muscle car รู้รุ่น รู้ปีอะไรกันเนี่ยแบบละเอียดกันไปเลยเพราะว่าคุณบาสโซ่เนี่ยเขาชอบเรื่องรถยนต์เออเป็นแบบสายแบบรักเรื่องรถเนี่ยมาตั้งแต่แบบสมัยเป็นวัยรุ่นกันแล้วแล้วก็เป็นแบบอีกหนึ่งท่าน ที่แบบรักชอบนะครับในหนังในภาพยนตร์ของ Marvel ของ Cinematic Universe MCU เหมือนกับผมเหมือนกับคุณบัมเนี่ยเหมือนกัน ไว้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณบัสโซ มาแบบถ่ายคลิปนะเออเออออกกับช่องเราเนี่ยอีกนะครับเออโอเค thank you บัสโซนะครับโอ้โหเพื่อนกลุ่มแก๊งของเราเนี่ยอีกหนึ่งรอบนะเออเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสนะอย่างสมมุติแบบ Avatar ภาคสองเนี่ย The Way of Water นะครับเดี๋ยวอาจจะแบบนัดรวมแก๊ง <laughs> ถ้ามีเวลานะ ถ้าแบบว่างตรงกันนะครับ อาจจะแบบเป็นผม คุณบัมคุณหม้อ คุณบัสโซ่เนี่ยเออ จัดแบบทำคลิปรีวิว vlog ไปดู IMAX อะไรกันอย่างนี้เนี่ยกันอีกทีหนึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจัดต่อกันเลย โอเคสำหรับท้ายคลิปนะครับ โปรโมทช่องเราบ้าง ตอนนี้เนี่ยช่องเรามีฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับปุ่ม Super Thanks เออสามารถกดส่งกำลัง donate มาช่วยเหลือช่องเราเนี่ยได้เลย หรือใครที่สนใจนะครับ สมัครสมาชิก Membership เนี่ยก็ยังมีอยู่สำหรับสมาชิกนะครับ ผมจะขอบคุณด้วยการผลิตคลิป Exclusive คลิป Member Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้นเนี่ยเหมือนเดิมเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยจะเริ่มพยายามนะครับ กลับมาอัพคลิปให้สม่ำเสมอเนี่ยกว่าเดิม เพราะว่าการจัดเก็บห้องเนี่ยเออการแบบจัดโต๊ะคอมใหม่ อะไรอย่างไรของผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วอัพคลิปไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยเลยใครยังไม่ได้ดูนะเออแวะย้อนกลับไปดูนะครับได้เลย เดี๋ยวจะมีแบบเทคนิคเนี่ยเออการจัดห้องการจัดโต๊ะอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพิ่มเติมแทรกแทรกแซมแซมมานะครับเป็นแบบอีกหนึ่งคอนเทนต์ มาแบบเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยกันบ้างส่วนเรื่องหลักภาพยนตร์และซีรีส์เนี่ยไม่พลาดอย่างแน่นอน ใครที่ถูกใจนะครับและอยากช่วยเหลือช่องเนี่ยแค่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์คอมเมนต์มาเมาส์มอย พูดคุยกันเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือช่อง ได้อย่างมากมายสุดๆ เต็มที่กันไปเลยสำหรับใครที่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้ว ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ ส่งตรง from United States of America.